ข้อดีของแหเอ็นครับผม มันสางออกง่ายครับ ใบไม้มันบ่ค่อยติดครับผม ข้อดีของแหเอ็นครับ ติดออกได้ยังไง บ่คือแหได้ครับ แหได้นี่โอ้แหงพันดีครับ ใบไม้หลายๆนี่ปวดหัวแล้วครับผม แต่ว่าแหเอ็นนี่ติดออกง่ายๆครับผมมันหลุดง่ายมันมืนครับแหเอ็นครับข้อดีของแหเอ็นนี่แหละครับผม <laughs> โฆษณาขายของจังน้อยครับ บ่หอดพันครับผม <laughs> แต่ร้อยก็บาทสามเส้นครับ เก้าศอก พ่อได้กินครับ พ่อได้ว่านปลากิน พ่อได้หาอยู่หากินได้ทอดอยู่ครับ ได้ทอดกินกับตำบักหุ่ง ได้ต้มอยู่ครับผม พ่อได้หาว่านปลาน้ำมูเพิ่น เอานี่แหละครับผม วิถีชีวิตชาวบ้าน ฝากคลิปไว้สำนี้ก่อนครับผม มันสีเงา <laughs> เดี๋ยวส่งผลงานตอนท้ายท้ายๆให้เบิ้งครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ เสร็จละมองปิด นอ